วันนี้ยายจูลี่ตามลูกสาวมาคั่วกาแฟค่ะ เป็นกาแฟของที่ร้านค่ะ ของแบรนด์ Ickle Coffee เป็นการคั่วเพิ่มเติมจากเมื่อวานค่ะ เพราะว่ามีออเดอร์เพิ่มเข้ามาด่วน ปกติเนี่ยจะคั่วครั้งละเป็นหลักร้อยกิโล แต่วันนี้เนี่ยเป็นออเดอร์ด่วนที่เพิ่มเข้ามาก็เลยมาคั่วตามออเดอร์ที่ขาดไป ก็หลัก10กิโลค่ะ เริ่มจากเปิดเครื่องคั่ว warm ให้ร้อนก่อน ตอนนี้ก็มีการตั้งคอมพิวเตอร์นะคะ มีการควบคุมอุณหภูมิก็เปิดเครื่องแล้วก็ให้คอมพิวเตอร์ควบคุมอุณหภูมิค่ะ ให้ได้ตามมาตรฐาน ยายจูลี่ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ เดินไปเดินมาสำรวจโรงคั่วค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่ได้ช่วยอะไรเขาหรอก ตอนนี้ลูกสาวก็ไปเอากาแฟมาจากรถนะคะ ก็พอวอร์มเครื่องไว้ระหว่างที่วอร์มเครื่อง ก็มาชั่งตวงกาแฟที่จะคั่วค่ะ การคั่วของ Ickle เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานของเขาเนาะ ทั้งปริมาณ ทั้งการใช้ความร้อนโดยใช้คอมพิวเตอร์ควบคุม เพื่อให้ได้คุณภาพที่แน่นอนที่เขาเรียกอะไร roaster เนาะ คนคั่วกาแฟเขาเรียก roaster ตามที่ roaster ต้องการ เครื่องได้ที่แล้วก็เทเม็ดกาแฟ เป็นเม็ดกาแฟโคลัมเบียค่ะ roaster แต่ละคนเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานของเขาต่างกันเนาะ บางคนชอบเข้ม บางคนชอบอ่อน ก็แล้วแต่ว่าใครจะคั่วแบบไหน เครื่องได้ที่แล้วก็เปิดค่ะ เปิดให้กาแฟเนี่ยลงไปในถังคั่วกับเม็ดกาแฟดิบเนี่ยจะสีประมาณสีเขียวอ่อนๆ ออกเหลืองนิดๆค่ะ แต่ว่าจะติดเขียวมากกว่า ก็ระหว่างที่คั่วเนี่ยก็จะไปไหนไกลไม่ได้ เพราะว่าต้องควบคุมโดยคอมพิวเตอร์กันตลอดเวลา ก็จะมีการปรับความร้อน ปรับอะไรของเขา ความชื้นอะไรของเขาเนี่ย ยายจูลี่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกเนาะ ก็ตามนี้แหละค่ะ ก็จากที่เขียวๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นสีเหลืองอ่อนๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม จากสีเขียวติดเหลืองตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ออกสีน้ำตาล นะคะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วล่ะค่ะ
ลองดูเลยไหมคะ ลองดูไหมคะ
ออกมาเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ แต่ยังเป็นน้ำตาลอ่อนอยู่ อีกสักพักหนึ่งค่ะ น่าจะเข้ม กว่านี้ เช็ครอบสุดท้ายว่าได้สีได้กลิ่นตามที่ต้องการหรือเปล่า พอได้ตรงตามมาตรฐาน เขาก็ จบค่ะ จบการใช้ความร้อนคั่ว ก็เปิดเครื่องออกเม็ดก็จะหล่นลงมาในฐานตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตัวเฟืองหมุนเนี่ยก็จะทำให้เขาเย็นลง แบบเร็วขึ้น เพราะว่าถ้าไม่ทำให้เขาเย็นลงเนี่ยสีเขาจะเข้มขึ้น นะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นไม่ได้ตามที่อยากได้ ตอนนี้โรสเตอร์ก็อยากได้ประมาณนี้ก็จบค่ะ นะคะ แต่ว่ายังไม่จบวิธี ยังไม่จบกระบวนการ คั่วค่ะ เพราะว่า ต้องมีการคัดเอาเมล็ดที่เสียออกค่ะ ลูกสาวบอกว่าถ้าไม่เอาเม็ดสี ที่ไม่เข้าพวกออก หรือว่าขนาดที่มันไม่ได้เข้าพวกออกเนี่ย อาจจะทำให้รสชาติของกาแฟเพี้ยนได้ นะคะ ก็เลยต้องคัดเอาที่ไม่เข้าพวกออกมาด้วย เพราะว่าขนาดที่ไม่เท่ากันสีที่ไม่เท่ากัน
เม็ดพิการ
รสชาติก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขา
เม็ดพิการ
เพราะฉะนั้นก็
ดูสีมันไม่เข้าเพื่อนเห็นไหม
ต้องคัดออกค่ะ
คั่วแล้วมันไม่ไป
จากสีเขียวๆแบบนี้ ก็ได้สีเป็นสีน้ำตาลตามที่อยากได้
คั่วเปลือกนอกออกก่อน
อันนี้เป็นเปลือกค่ะ เวลาคั่วเนี่ยก็จะมีเปลือกปลิวออกมา แต่ว่ามันจะปลิวไปตามท่อนะคะ แล้วก็ไปลงในถุงขยะ อันนี้ก็ได้กาแฟที่ คั่วแล้วก็เทลงถังค่ะ แต่ก็ยังไม่จบอยู่ดีละค่ะ กาแฟที่คั่วได้เนี่ยก็ต้องเอามาชง นะคะ มา เทส นะคะ ก็คือต้องมีการชง มีการชิม เช็ครสชาติ ว่าได้ตรงตามที่ต้องการหรือเปล่า นะคะ การชงก็ไม่ใช่ว่าบดๆแล้วก็มาชงเนาะ มันก็ต้องมีขั้นมีตอน ปริมาณกาแฟเท่าไหร่ น้ำเท่าไหร่ อุณหภูมิขนาดไหน เทน้ำไปแล้วเนี่ยมี ลักษณะเป็นอย่างไร เป็นแก๊สมากไหม อะไรของเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็พอชงแล้วน้ำกาแฟที่ได้เนี่ยสีสวยตามที่ต้องการหรือเปล่า
เพิ่งคั่วมันก็จะแก๊สเยอะ
อันนี้เราจะเห็นที่
ปกติต้องรอ 14 วัน
เหมือนลักษณะเหมือนเป็นแก๊สปุดปุดปุดออกมาเนี่ย เป็นแก๊สของกาแฟที่คั่วใหม่ค่ะ กาแฟล็อตนี้คั่วเสร็จวันนี้ เราก็จะกลับไปแพ็คที่ร้าน แต่ว่าจะนำไปบดชงดื่มได้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ1สัปดาห์ค่ะ เขาจะถูกบ่มอยู่ในถุงค่ะ นะคะ ลูกค้าทุกเราก็จะมีวันและเวลาคั่วติดเอาไว้ ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะรู้ว่า วันไหนที่เขาควรจะเปิดถุงออกมา เพื่อนำไปบดแล้วก็ ชงดื่มค่ะ สีก็จะมาประมาณนี้ค่ะ เป็นกาแฟดริปนะคะ อันนี้เป็นกาแฟดริป พอมั่นใจว่าได้ตรงตามที่ต้องการ นะคะ ก็ กลับร้านค่ะ เอาไปแพ็คที่ร้านค่ะ แพ็คใส่ถุงวางบนเชลฟ์ขาย อันนี้ก็ จบกระบวนการคั่วกาแฟของวันนี้ค่ะ Ickle Coffee ค่ะ